อ่ะเรานะคะกำลังจะไปเอาน้องไปขุดอะไรตรงนู้นน่ะนะอย่าให้ดูน้อง น่าน่าน่า มาขุด มาขุดอ้ำอ้ำ ดูเชิงค่ะ ช่องอย่าลืมไปดูช่องนี้นะคะอย่าลืมดูนะคะ อย่าลืมดูยูทูบนะคะ คือ ช่องเรานะคะมีช่อง อิมออมจอมป่วนหรือออมอิมจอมป่วนก็ได้พ่อพ่อ เดี๋ยวเรานะคะช่องอะไรก็ได้แล้วแต่ที่จะตั้งมาให้เรา คือไม่มีอันนี้นะคะมีคำถามใต้ล่างไหมคือยังไม่มีอย่าต้องไปหาคำถามนะคะคือคำถามเรายังไม่มี คือแบบเราคำถามเราอะทนทานไม่มีค่ะวันนี้เราไม่มีคำถามคือเราไม่อยากเอาคำถาม เราไม่อยากเอาคำถามคือ คือแบบ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเอาคำถามนะคะ คือแบบเดี๋ยวเราเข้าบ้านกันก่อนเนาะ เดี๋ยวคำถามค่อยทีหลังนะพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวคำถามคำถามคือพรุ่งนี้นะคะคำถามคือพรุ่งนี้นะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอดใจร้อนนะคะไม่ต้องไม่ต้องเสียใจคำถามพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมีคำถามนิดๆหน่อยๆกันตรงใต้ล่างนะคะคำถาม อ่ะเดี๋ยวเรานะคะไปดูในบ้านกันเลยดู ไป นี่จักรยานน้องนี่ค่ะทุกคนจักรยานน้องอ่ะ เอามาเร็วเอามา
น้องรถไถมา
ฮะ
น้องรถไถมา
รถไถมาโบหมี <coughs> บะหมี่ <coughs> หืม
เห็นรถไถแล้วก่อน
บะหมี่
แดงๆออกมา
เอ้า เอ้ารถตั้งแต่เมื่อเช้าคุณตาคุณตายืมรถเขา
อ๋อ มันนั่งแต่ที่จะงามาก่อน
ตาติด รถสีแดงแดง
ขึ้นแดง
สองสองคน ว้า คุณตายืมรถเขา ตายืมรถเขามา
มาไหน
โอ้ไม่เชื่อถามแม่แม่แม่ขี่ขับไปให้เขาอ่ะ
นั่งแต่ที่จะงามาก่อน
เดี๋ยวเรานะคะ เดี๋ยวเรานะคะคือแบบเดี๋ยวเราเนี่ยคำถามไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมีคำถามนิดๆหน่อยๆเนาะอ่ะเดี๋ยวเรานะคะพรุ่งนี้เราจะเอาแบบเออคือแบบเราจะถ่ายคลิปแบบเต็มชัดเลยอะแบบเป็นเซตเลยอะ เต็มเลยอะ เดี๋ยวเรานะคะพรุ่งนี้นะคะเราจะเต็มเซต เออเออเราจะเต็มเซตนะคะคือ เดี๋ยวถ้าเรามีของใหม่ๆเดี๋ยวเรานะคะ จะ บอกทุกๆคนแล้วก็ให้ทุกๆคนเนี่ย ให้ทุกๆคนนะคะดูกันด้วยนะคะทุกคนดูกันด้วยนะ ดูกันด้วยนะคะอ่ะ เดี๋ยวเรานะคะ กำลังจะเล่น เดี๋ยวให้น้องเล่นไอเปาะแปะเนาะให้น้องเล่นไอเปาะแปะอันนั้นอะเล่นเปาะแปะไหม เล่นอะมาเล่น นี่นะคะทุกคนเสียงมันนะคะค่อนข้างแปะนะคะ คือเรายังไม่มีฟัน ทุกคนฟันเดือดแล้ว อ่ะอย่าลองเล่นเปาะสิเดี๋ยวเราเปาะให้ดูนะคะ นั่นเห็นไหมทุกคนได้ยินนะคะมันจะเหมือนเสียงยุงกัดหน่อยนะ นี่เห็นไหม มันจะเหมือนเสียงไอ ที่ฆ่ายุงอะค่ะ ผมดำสั่น คือแบบมันค่อนข้างพวก อะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราขอลาไปก่อนค่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดี๋ยวเรามีคำถามใต้ล่างนิดๆหน่อยๆคือ เสื้อน้องสีอะไรหนึ่ง สีฟ้าชมพู รวมกันสองสีแดงสามสีขาวอย่าลืม บอกคำใต้ล่างด้วยนะคะบ๊ายบาย